สวัสดีครับทุกคนครับ เดี๋ยววันนี้มาโชว์งู ตัวเล็กของ Davi และ งูของ Daisy นะครับ ที่เป็น baby ครับ อันนี้เบอร์หนึ่งของลูกของ Davi กินเก่งมาก กินไปห้าตัวแล้วนะครับทุกคนครับ
ชื่ออะไรสายพันธุ์
และ และสายพันธุ์คือ Candino Black Pastel และต่อไปก็เบอร์สองครับ นี่คือเบอร์สองกำลังพยายามออกมาอยู่ นี่ออกมาแล้ว เราต้องใช้ตัวเกี่ยวเพราะดุหน่อย และจับหัวดีๆด้วยนะ และระวังหัวมันเพราะเราต้องจับคอมันเพราะมันจะดิ้น แล้วฉก แล้วก็ต่อไปก็เบอร์สาม ตัวที่ แบบต้องยัดหนู ไงครับ
แคนดิโน
แคนดิโนเหมือนกันครับ เขาชอบ ให้เราจับว่าเขาก็แล้วก็เขาก็ชอบเกี่ยวนิ้วของเรา ต่อไปก็เบอร์สี่ที่ตอนนั้น เราอ่ะได้ปีศาจจาก Davi กับโทบิโก ปีศาจปีศาจ นี่คือปีศาจนะครับทุกคนครับ และชื่อคือเจแปน เขาอยากออกมา จากไฮบ็อกไงครับ แล้วอันนี้ของ Daisy แล้วนะครับทุกคนครับ เบอร์หนึ่ง ชอบโคตรแต่ของ Daisy อะครับทุกคนครับ น่ารักอะ ต่อไปก็เบอร์สอง นี่เบอร์หนึ่งเลยเข้าไปแล้ว นี่เบอร์สองนะครับทุกคนครับ และเรามาเบอร์สองแล้วนะครับทุกคนค่ะ เบอร์สองอยู่ในกล่องเราต้องเอากล่องออก ถ้ามันอยู่ในกล่องไม่ใช่ดึงเขาออกมาจากกล่องนะครับทุกคนครับ นี่คือเบอร์สอง สวัสดีค่ะทุกคนครับ เข้าไปแล้ว ต่อไปเบอร์สาม ตัว ของ Daisy ที่เป็น Albino Black Pastel แล้วก็น่ารักมากครับ ขี้กลัวครับ ชอบเข้าไปใน hide box ครับ อยู่ในนั้นแบบตลอดนะครับ ต่อไปก็เบอร์สี่ครับ แล้วเรามาดูกันว่าเบอร์สี่จะทำยังไงกับเรา นี่ จ๊ะเอ๋ น่ารักจะตายใช่ไหมครับทุกคนขา นี่ครับ เสร็จแล้วครับ แล้วก็ เราจะมีแผ่นอันนี้ที่เอาไว้จดว่ามันกินวันไหน เราจะใช้ตัวหนีบแผ่นตัวหนีบกระดาษครับ และ subscribe comment down below ด้วยนะคะทุกคนครับ และถ้าอยากได้กระดาษเดี๋ยวเราปริ้นให้ทันทีนะคะทุกคนครับ และ ถ้าเธออยากมาซื้องู ซื้อได้เมื่อไหร่ก็ตามได้นะคะ บ๊ายบาย